ค่ะหนูก็ อยากขอขอบคุณน้องชาวอำเภอสังขะพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาชาวอำเภอสังขะนะคะที่ คอยเป็นแรงเชียร์แรงใจคอย support พวกเราวงดนตรีโรงเรียนสังขะ ค่ะก็หนูอยากขอบคุณ
ขอบคุณโรงเรียนขอบคุณพี่น้องที่มานั่งเชียร์วันนี้ ค่ะ
โรงเรียนสังขะนะครับได้ ส่ง วงดนตรีลูกทุ่งเข้าร่วมการแข่งขัน รายการชิงช้าสวรรค์ 2024 นะครับ ซึ่งก็ ผ่านมานะครับเหมือนที่น้องแตงโมพวกนี้ 7 เดือนเต็มนะครับในการแข่งขัน ตั้งแต่รอบแรกครับรอบเปิดวงจนถึงรอบชิงชนะเลิศในวันนี้นะครับก็มีการฝึกซ้อมเก็บตัว ไปแข่งขัน
ขอบคุณครับเสียงปรบมือครับตอนนี้ท่านรองผู้ว่า ศรีจันเวียงนะครับท่านผู้อำนวยการ แสงดาวศรีจันเวียงนะครับผู้อำนวยการ
เงินชัยโย
คอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมื่อ ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ เมื่อสุริจะจนถึงหัวใจ
สามารถนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งร้องเล่นเต้นนะคะ